ถามตอบกีฬา กระบี่กระบอง ต้นกำเนิดกระบี่กระบองที่พอมีหลักฐานยืนยันได้อยู่ในรัชกาลใด รัชกาลที่สอง วรรณคดีเรื่องใดที่พออ้างอิงได้ว่ากระบี่กระบองมีมาตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ เรื่องอิเหนา กระบี่กระบองเป็นที่นิยมแพร่หลายของประชาชนในรัชกาลใดมากที่สุด รัชกาลที่ห้า กระบี่ที่จำลองไว้เรียนทำมาจากอะไร หวาย กระบี่มีไม้ตีกี่ไม้ 6 ไม้ตี โกร่งกระบี่มีไว้เพื่ออะไร ป้องกันไม่ให้ถูกฟันมือ ในการถวายบังคมต้องทำกี่ครั้ง 3 ครั้ง ใครเป็นผู้นำวิชากระบี่กระบองเข้ามาบรรจุไว้ในหลักสูตรวิชาพลศึกษา นายนาค เทพหัสดิน ณ อยุธยา ท่าเริ่มต้นของการรำไม้รำทุกไม้รำมีชื่อท่าว่าอะไร ท่าคุมรำ เสียงดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดงกระบี่กระบองใช้เครื่องดนตรีอะไรบ้าง ปี่ชวา กลองแขก และฉิ่ง ทิศทางการเดินของไม้รำที่ 1 2 12 4 เดินสลับฟันปลา เครื่องกระบี่กระบองมีอยู่กี่ชนิด 2 ชนิด คือ ไม้รำและไม้ตี พิธีไหว้ครูต้องบรรเลงเพลงใด ชมสมุทร การขึ้นพรมนั่งและพรมยืนควรทำกี่ทิศ 4 ทิศ ขั้นตอนแรกในการเริ่มเล่นกระบี่กระบอง การถวายบังคม ขั้นตอนสุดท้ายในการเล่นกระบี่กระบอง การขอขมา ดูรูปภาพต่อไปนี้ แล้วทายว่าเป็นเครื่องกระบี่กระบองชนิดใด กระบี่ ดาบ กระบอง พลอง ง้าว เขน โล่ ดั้ง ไม้ศอกหรือไม้สั้น ไม้รำกระบี่มีกี่ไม้รำ 12 ไม้รำ ไม้รำที่ 1 ลอยชาย ไม้รำที่ 2 ข่วงทัดหู ไม้รำที่ 3 เหน็บข้าง ไม้รำที่ 4 ตั้งศอก ไม้รำที่ 5 จ้วงหน้าจ้วงหลัง ไม้รำที่ 6 ปกหน้าปกหลัง ไม้รำที่ 7 ยักษ์ ไม้รำที่ 8 สอยดาว ไม้รำที่ 9 ควงแตะ ไม้รำที่ 10 หนุมานแหวกฟองน้ำ ไม้รำที่ 11 ลดล่อ ไม้รำที่ 12 เชิญเทียน